เรื่องต่อไปครับจะพาไปสระอบนวดผ่อนคลายสไตล์เวียดนาม อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะครับสระอบนวดเส้นผมครับ ที่ร้านแม็กซาลอนครับตั้งอยู่ที่ถนนรัศดาตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังที่เพิ่งเปิดมาได้ห้าเดือนและได้รับความนิยมอย่างมากครับเพราะมีการสระอบนวดผ่อนคลายสไตล์เวียดนามบรรยากาศผ่อนคลายเหมือนอยู่ในสปาเรามาคุยกับพี่แม็กเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับพี่แม็กครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายเสริมศักดิ์ทิพละนะครับ ชื่อเล่นว่าแม็กนะครับผม อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ ผมเป็นเจ้าของร้านแม็กซาลอนนะครับ เจ้าของไอเดียที่มาทำเป็นร้านสระนวดผ่อนคลายสไตล์เวียดนามครับ
ร้านแม็กซาลอนเนี่ยเป็นร้านแรกในจังหวัดตรังที่มีบริการสระอบนวดผ่อนคลายสไตล์เวียดนามพี่แม็กได้ไอเดียมาจากไหนครับ
ผมได้แนวไอเดียผมดูจากช่องโซเชียลมาครับผม แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบการนวดด้วยอะครับ ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้เพื่อหาจุดขายของร้านนะครับผม
ร้านสระอบนวดผ่อนคลายสไตล์เวียดนามเนี่ยต่างจากร้านสระไดร์ธรรมดายังไงบ้างครับ
สิ่งแรกก็คือร้านสระผมทั่วไปนะครับ เขาจะโฟกัสในเรื่องของการทำความสะอาดเส้นผมชำระศีรษะแล้วก็ไดร์จบมันจะมีอยู่แค่นี้เลยใช่ไหมครับ แต่ของเราเนี่ยเข้ามาคือข้างในเนี่ยบรรยากาศผมจะถูกออกแบบมาให้มีแสงที่สลัวสลัวมีกลิ่นอโรมาระหว่างการทำก่อนที่จะสระเนี่ยจะต้องนวดก่อน เราจะมีการนอนนวดไปเรื่อยๆด้วยมือแล้วก็อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์พวกนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับช่วยการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะครับ ช่วยของคนที่เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมไมเกรนปวดหัวเหนื่อยล้าจากงานนอนไม่หลับอย่างเงี้ยครับ ช่วยบรรเทาได้ครับผม
แล้วขั้นตอนในการสระอบนวดเส้นผมเนี่ยครับใช้เวลาทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ มันจะอยู่ที่ความยาวของผมลูกค้าแต่ละคนนะครับคุณกันบางคนผมสั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงผมยาวเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีครับ
ค่าบริการสระอบนวดผ่อนคลายเนี่ยครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาค่าบริการนะครับ เริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นผมผมสั้นของผมผู้ชายนะครับ จะต้นต้นแค่สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะไล่ราคาความยาวไป ผมจะมีอัตราค่าบริการตามไซส์ความยาวลูกค้านะครับ ยาวมากสุดก็จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบบาทครับ ประมาณนี้ครับ
สำหรับคนที่อยากลองนะครับสระอบนวดผ่อนคลายสไตล์เวียดนามเนี่ยนะฮะก็สามารถลองไปลองกันได้ที่ร้านนะครับสามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ มีแชมพูอะไรบ้างที่สระ แล้วผมไม่เหงา